ฝั่งสวีเดนมวลน้ำทะเลผสมสารอาหารจากด้านล่าง
สวัสดีจ้า เพื่อนๆวันนี้ก็จะเอาอาหาร
ทำให้สิ่งมีชีวิตในเติบโต
<coughs> เช้านะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก
นี่คือนครดวงดาว
ก็จะมีกาแฟแล้วก็มี
เดอะโดรา ของผู้กรองอาหารจากน้ำเค็มชาวลาฝั่งสวีเดน
ทับทิมนะคะแล้วก็จะมีสลัดโลปูอัด
น้ำมากถึง 1,800 ตัน
แล้วก็จะมีขนมหวาน
ผ่านเหนือมันไป
สาคูเผือกนะคะ หอมหวานมันนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋ามากินด้วยกันนะ
แหลมเกรนัน คือปลายสุดทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะนอร์ทจัตแลนด์
นี่จะไม่ให้เห็นหน้าอีกแล้ว
เกาะใหญ่อันดับสองของเดนมาร์ก
แต่แค่จะกินให้ดู
แบ่งแยกจากจัตแลนด์โดยริมฟยอร์ดทางตอนใต้
สักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ
ซึ่งเชื่อมทะเลเหนือกับแคตทีแกต
กินได้แค่เล็ก
ทางตะวันตกใกล้กับทะเลเหนือ
เอาเดี๋ยวจะจิ้มผิดซะละเดี๋ยวจะไปจิ้มขนมหวานแล้วพี่น้อง
ริมฟยอร์ดแผ่ออกเป็น
สุดยอดน้ำจิ้ม
พื้นที่ชุ่มน้ำแห่งหนึ่งในแถบนี้ เป็นที่ทำรังของนกปากช้อน ที่ริมทะเลสาบตื้นแห่งนี้
ให้ดูภาพเอานะ
นกตัวแรกฟักออกมาแล้ว
อร่อยเหาะ
พ่อแม่ช่วยกันทำรังบนพื้น และผลัดกันออกไข่
กินแบบบ้านๆเพื่อนๆไม่ต้องใส่ถ้วยใส่จาน
นี้ส่วนมาก
กินนี่แล้วก็หอบทิ่มโลด
3 ถึง 4 ตัวต่อรัง
เนาะ สักคำไหมคะ
ลูกนกปากช้อน
ใครจะรับตามมานะ
ต้องขออย่างสุภาพ ก่อนที่พ่อแม่จะป้อนอาหารให้ นกที่โตแล้วจะกรองอาหารจากน้ำเต็มขวด โดยจะใช้จะงอยปากรูปช้อน
แล้วก็ฟังสารคดีไปด้วย
ซึ่งมีฟันซี่เล็กที่เหมือนตะแกรงอยู่ด้านใน มันจะจับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำทุกชนิดเช่นปลาหอยทากแมงมุมตัวเล็กๆแมงกบและลูกบอลกลับมาที่รัง ส่วนต่างๆของทะเลสาบและบึงขนาดเล็กในเขตริมฟยอร์ดเป็นสถานที่แพร่พันธุ์ที่พิเศษของนกหลากหลายชนิด
มากินต่อพี่น้อง <coughs> มากินต่อเมื่อกี้สำลักไป <coughs> เจอน้ำจิ้ม น้ำจิ้มจะเป็นคล้ายๆแบบซีฟู้ดนะเพื่อนๆ มันเผ็ด มันจะออกเผ็ด เขาใส่ไอ้ พริกขี้หนูสวน ซื้อมาเพิ่มนะ อันนั้นจะเป็น พิซซ่า เผื่อใครจะกินกับกาแฟ แล้วยอก็ให้ดู แล้วก็ ไทญ้อจะกินแค่นี้ให้ดู กินสลัดโล แม่น้ำจิ้ม สุดยอด กินคนเดียว ไม่เป็นไร กินคนเดียวจุ่มลงไปอีกได้ <laughs> อันนี้ โซคูเผือก น้ำกะทิ น่ากิน เพื่อน แล้วอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เค้กฟู อร่อยพี่น้อง ผ่านวันไหนต้องซื้อ ผ่านวันไหนต้องซื้อเขาทุกทีเลย กินกับกาแฟ กาแฟร้อนนะ อร่อยนะ ให้เพื่อนๆดูไป กินไปด้วย ไม่ให้เห็นหน้าอีกละ พักนี้จะเก็บหน้าไว้ไลฟ์สดอย่างเดียว แต่จะเอาอาหารมาให้เพื่อนๆดูนั่นเอง ว่า บางวันเราก็กินแบบ อาหารเพื่อสุขภาพบ้าง ไม่ใช่กินจังฟู้ดอย่างเดียวเนาะ จังฟู้ดก็คืออาหารขยะ นี่เราต้อง มีผัก มีผลไม้ นะคะ แล้วก็ขนมหวาน กินให้ครบชุด กินแค่นี้ก็พอ แล้วก็ไปกิน ตอน4 โมงอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้องกิน4 โมงอีกทีนึงก็ ตอนเย็นไม่ต้องกินเพราะช่วงนี้จะอยู่ในการ ควบคุมน้ำหนัก ควบคุมน้ำหนักมานิดนึง ในเมื่อมันลงมาได้เลยเราก็ต้องคุมไว้ไม่ให้มันขึ้นไปอีก มันขึ้นแล้วมันลงยาก นะคะ น้ำหนักเนี่ย โอ้ยเผื่อจะลงได้กิโลนึง พอมาทดลองวิธีนี้มันใช้ได้ เช้าๆกินเป็นกาแฟ เป็นกล้วยน้ำว้า ไข่ต้ม นะคะ ส่วนกลางวันเราก็เต็มที่เลย กลางวันแล้วก็ ถ้านับกลางวันก็ไม่ทาน จะกินเป็นผลไม้เนาะ ก็ไปนับตอนเย็นตอน4 โมงเลยทีเดียว ก็กินเข้าไปเลย กินเยอะ กินหนักยังไงก็ได้ นะคะเพื่อนๆ แล้วตอนเย็นเราก็จะไม่ทานละ เป็นข้าวไม่ทานนะ แต่ถ้ากินเป็นแบบพวกสลัด หรือผลไม้ ก็ได้นะ แล้วก็ เป็นพวกน้ำ เพื่อสุขภาพอะนะคะ เป็นน้ำเพื่อสุขภาพ ก็จะ ช่วยได้เหมือนกันนะ ช่วยได้เหมือนกันเพื่อนๆ มันจะเบา นะคะ หรือใครก็จะเป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งใส่มะนาวก็ได้ ก่อนนอน เนาะ มันก็จะทำให้เราแบบว่า น้ำหนักตัวเราก็โอเค แล้วก็ออกกำลังกายบ้าง ออกกำลังกายบ้างนะคะ แต่ บอกคนอื่นนะ แต่ตัวเองนะคือวิธีออกกำลังกายคือวิ่ง เดินไปขึ้นรถเมล์ประมาณกิโลนึง จากที่ทำงานเดินไปที่รถเมล์กิโลนึงค่ะ เดินทุกวัน เช้าเย็นเช้าเย็นก็เท่ากับ มันก็ใช้ได้นะ เหงื่อมันเราออกเนาะ เหงื่อเราออกแล้วก็ พอได้อยู่ โอเค พูดไปเยอะ คุยไปเยอะ ก็ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นสุดท้ายก็จะกินแค่นี้นะ เพื่อนๆ อันนี้เอามาให้โชว์ดู โชว์ให้ดูเฉยๆว่า เผื่อใครจะกินกาแฟ กินกับกาแฟตอนเช้าเนาะ แล้วก็นั่นแหละจะตบท้ายด้วยทับทิม นะคะ ลูกทับทิม ทับทิมก็จะมีวิตามินซีเนาะ โอเคเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็คือ เสนอเมนูอาหารเช้า แค่นี้ แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ